พี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ แล้วก็ชาวแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ คนอีสานบ้านเฮามิวสิกซาวนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมมาออกแบบนะครับ มารับรถพ่อนายกนะไปเฮ็ดโครง บ่แม่นเอาไปเฮ็ดโครงนะครับ ไปต่อเติมนะครับ ไปต่อเติมโครงเป็นโครงรถแห่นะครับ บ่รู้ว่าพ่อนายกเลาสิมักแบบใดนะครับ มื้อนี้มารับงานนะครับ แล้วก็มาเบิ่งว่าพ่อนายกเลาสิมักลักษณะจั่งใด เฮ็ดแบบใดนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตอนที่เอารถไปเฮ็ดนะครับ มื้อนี้มาคุย มาออกแบบกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่ครับ พ่อนายกเพิ่นน่ะให้เอาไปเฮ็ดโครงให้ใหม่ บ่แม่นเอาไปไปเฮ็ดโครงครับ ไปต่อเติมนะครับ ว่าสิเฮ็ดลักษณะจั่งใดนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ให้เป็นตกแต่งนะครับ โครงช่วงล่างนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เอาก็สิอันนี้สิเป็นสเกิร์ตไปเลยนะครับ พูดแล้วก็จะมีขึ้นมานี่นะครับ ขึ้นมานี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้สิเฮ็ดเป็นลายนะครับ เป็นจั่งใดเราจะมาชมกันนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาวลูกเพจนะครับ แล้วก็ชาว YouTube นะครับ อันนี้นะครับเรารับต่อเติมโครงรถแห่นะครับ อันนี้คือลูกค้าเอามาเองนะครับ ตามใจลูกค้าครับพ่อนายกนะครับเราก็เลยมาต่อเติมตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะครับยาวไปฮอดปุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตยาวไปฮอดปุ่นนะครับ แล้วบัดนี้เราสิใส่ตัวนี้ให้พร้อมนะครับ นี่ใส่ตัวบังฝุ่นนะครับ ทีมงานเราสิใส่ตัวบังฝุ่นให้นะครับ อันนี้ยังบ่เรียบร้อยนะครับ เราคือย่ำย่ำหมุดนะครับ กันเสียงดังเวลาเราปล่อยเบสนะครับ แล้วยังไงถามมาฟังกันว่าจะเป็นลักษณะจั่งใดมื้ออื่นตอนแลงนะครับเราสิขึ้นลำโพงให้แล้วนะครับ นี่ครับเรารับต่อเติมนะครับ รถโครงรถแห่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าสเกิร์ตคืออย่างรถปิกอัพที่เขาเหยียบขึ้นนะครับพี่น้องเขาเขาจะปิดเบิดนะครับอ่ะเรามาชมกันตอนที่แล้วเสร็จมื้ออื่นนะครับที่เป็นลักษณะจั่งใดนะครับ